สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะทำอาหารเที่ยงนะคะ ไปให้ลูกที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าหน่อยทำงานด้วยหน่อยก็จะพอดีก็บอกว่า จะได้ทำอาหารเที่ยงไปไปส่งลูกพร้อมแล้วให้ตัวเองด้วยนะคะวันนี้ทำอาหารทำพาสต้าง่ายๆค่ะ ต้มน้ำนะคะให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาพาสต้านะคะประมาณนี้ค่ะ หนึ่งถ้วยนิดๆนะคะสำหรับสามคนนะคะพ่อ แม่ลูกนะคะ ก็ลงไปต้มเลยนะคะ ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะถึงจะเอาพาสต้าลงไป มาค่ะเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อนะคะสำหรับซอสพาสต้านะคะหน่อยจะใช้สำเร็จรูปนะคะยี่ห้อนี้นะคะทางนี้เขาจะเป็นยี่ห้อนี้ก็ใช้แบบนี้นะคะก็คือต้มพาสต้าเสร็จแล้วก็เอานี้ลงไปผัดเลยนะคะแล้วก็หน่อยก็จะมีเพิ่มเติมก็คือจะใช้ไส้กรอกหมูนะคะหน่อยจะทอดแล้วก็ ห่อไปใน lunch box ของลูกนะคะก็จะทำให้สวยงามนิดนึง เอาแบบนี้ค่ะข้างเดียวก็พอละ เพราะไส้กรอกมันเล็กนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปทอดกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้พาสต้าสุกแป๊บนึง แล้วก็เอานี้ไปทอดแล้วเราก็ไปเรียงใน lunch box ของลูกนะคะ แล้วก็ไปทำงานด้วยแล้วก็เอาข้าวไปส่งลูกด้วยนะคะ ก็แบบนี้ค่ะง่ายๆ สำหรับสามคน แม่ลูกนะคะพ่อเขาทานที่ทำงานนะคะ เห็นไหมคะ พาสต้าต้มไม่ไม่น่าจะเกินเจ็ดนาทีค่ะเดี๋ยวก็สุกเพราะว่าเป็นพาสต้าชนิดนี้นะคะ ใครจะใส่มะเขือเทศสดก็ได้นะคะ แต่ว่าเผอิญว่า หน่อยเอาง่ายๆไม่ได้เอายุ่งยากก็ไม่ใส่ค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ รอพาสต้าสุกแป๊บหนึ่งนะคะ พอพาสต้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา กรองน้ำออกนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดกับซอสสำเร็จรูปนะคะไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ หน่อยลองดูว่าน้ำมันหน่อยเดือดยังหน่อยก็จะเอา ไส้กรอกลงไป ยังไม่เดือดเท่าไหร่นะคะ เริ่มแล้วไม่เป็นไรค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย เอาไส้กรอกลงไปทอดนะคะ นี่คะเป็นกล่องข้าวนะคะ แล้วก็ ที่จะห่อให้เด็กๆนะคะ หน่อยก็จะตักพาสต้าลงไปนะคะ สีชมพูนี่ของลูกสาวนะคะ ของสีฟ้านี่คือของลูกชาย แล้วของแม่ก็คือกล่องใส ง่ายๆค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ ก็เดี๋ยวก็เสิร์ฟกับ ผักต้มนะคะ แค่นั้นเอง เล็กก็จะมีเนี่ยค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เขาเป็น เขาจะกินซอสมะเขือเทศกับไส้กรอกนะคะ แม่กับลูกสาวไม่ชอบซอสมะเขือเทศก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ